ที่ได้ได้กินในทานน้ำเฮา น้ำวัดน้ำว่าของศาสนาศาสนาบุญเฮาจำเพิ่มแรงแรงขันอยู่ก็ขอเชิญเชิญไปยังยังน้องดูลูกหลานสู่สู่คนเด้อในมือนี้เนาะมือนี้ก็เป็นวัน เอ่อ คือว่าวันวันเกิดวันแดงก็ว่าได้มาครับเป็นมือเพื่อนเรื่อนของบุญบ้านเฮาบุญเมืองสำราญ
เอารถเก๋งต้องไปให้กราบสวัสดีพี่น้องครับ
เดียวกันเนาะไม่ว่าจะเป็นสามเมืองเป็นครึ่ง
เอาเสียงปรบมือสดๆให้ลูกไส้หล่ะนะครับ ขอบคุณทุกเสียงปรบมือครับเป็นเสียงปรบมือดังเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องครับบ้านโนนสำราญพี่น้องบ้านเกิดชิดติดแจ้งเบอร์สุขุสกุลขอบคุณก็มาก็แพงครับขอบคุณไปยังนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและท่านผู้นำทุกทุกท่านครับทุกๆฝ่ายทุกๆหน่วยงานเลยกันแล้วกันครับที่เรื่องบริษัทกับพระคุณพี่น้องครับหนุ่มหล่อสาวสวยกับอีพออีแม่บ้านโนนสำราญบ้านเกิดชิดติดแจ้งของเราเพื่อสุขุสุคนเอาขอบคุณไปยังคณะแม่ครัวนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับอาหารการกินครับตอนรับเข้าสู่ทางทีมงานเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วเอารถเก๋งต้องไกลท่านท้องรายงานตนรายงานตัวกับพี่น้องนะครับแล้ววันนี้ในรูปแบบคอนเสิร์ตลำซิ่งจากสำนักงานอาทิตย์ซาวแอนไลท์เอาวันนี้รถเก๋งบ่ได้มาผู้เดียวควงคู่มากับสาวหมอลำจากจังหวัดอุดรธานีขอบคุณคุณแม่ครับครับแม่ อ่อนซ่อนไหลอีแม่ขอพี่แต่ เอฟ ซี เออ เอฟ ซี รถเก๋งสิมิตาดุลนี่ละ เอาส่งต่อให้กับคุณลำเอียงสาริกาท่าทองฝากตอนของหวังความสนิทพี่น้องในช่วงนี้ครับ
เอา มาก็จะไปนะฮะ มาทางพี่สักคนจับบาทก่อนสิบบาทยี่สิบบาท สาก่อนสาก่อนสาก่อนเออจะค่อยไปจะค่อยเต้นนางห้าง มาหาพ่อได้ใส่เรามาหาพ่อเหรอ เออไม่เห็น เขาเต้นนางห้างขาขาไม่ละไปแล้วแม่เออ เออพี่น้องเอาเอาพอแล้วสองเอาเพิ่นมาแล้วเอาชอเออ
สิบนิ้ว
เพิ่นที่จับพรมาโอ้
ก้มกราบพ่อแม่
ยยี่สิบบาทซื้อบัตรก่อนนะครับขอบคุณขอบคุณ
ศรัทธา เสียงจากหมอลำ
พี่น้องป้องไปขอบคุณขอบคุณ
ชื่อสาริกา
อีพ่ออีแม่ขอบคุณขอบคุณผู้มีเกียรติทั้งหลายพอท่านกินเขาไปกินเขาซะก่อน
สาวรำหมอ ลำเอาเสียงเพลงส่ง ไปแท
ท่านก็ได้รองเท้าไปใส่
นพลัง ศรัทธา
มาได้หวัดเสียงจะเอาไปไว้ซะก่อนกลับมาไปมาเอาอีกมาเอาอีกอีพ่อเออ
สิบนิ้วก้มกราบกรา บแฟนเพลงหมอลำอยู่หน้า เว
พอเราเอามา
ที
ก่อนเอาไปไว้แล้วก็เอามากลับมาไหม
ฝากแฟนและพี่ช่วยเป็นแรงใจ
ลูกเต่าลูกหลานนี่ล่ะคนเต้น
บ้านเกิดบ่ไกลบ่ไกล
เขาให้ หนึ่ง
ให้แฟนจำไว้
เดียว
อย่าลืมพอ
ยี่สิบบาท ได้
ดี
หม้อหุงข้าว
อยู่บ้านดงบา
ใหญ่
อำเภอบ้านดุงอุดรธานี หนูสาวริกาคนนี้มอบความเพลงดีสุขี ให้แฟน มิตรและหมอแคนและแฟนหมอลำทุกทีเพราะอยากเป็นศิลปินรับจ้างโบยบินทั่วอีสานจอ ไกลบ้านเมืองมาขอความเมตตาอย่าได้ตัดรอหนูส่งเสียงละมาวอนมาขอวิงวอนช่วยเชียร์หน่อยนะ สิบนิ้วพนมก้มกราบแฟนแฟนสาริกาเอาเสียงลำแทนทุกความเกื้อกูลการุณโน มา จะร้อง ลำกล่อมพ่อแม่พี่น้องศรัทธาให้ท่านได้เชื่อชีวา ร่ำรวยเงินตรา ศรัทธา ทุกคน สวัสดีค่ะน้องสาวหลานน้องอย่างสาริกานาทองกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านเฮาสุขุมสุขคนกันละกันค่ะ มิตรและหมอแคนและแฟนหมอลำทุกปีเพราะอยากเป็นศิลปินรับจ้างโบยบินทั่วอีสานจอ ไกลบ้านเมืองมาขอความเมตตาอย่าได้ ตัดรอหนูส่งเสียงละเมอวอน
พระสงฆ์ มีใจงามเนาะ
มาขอวิงว ช่วยเชียร์เลยนะ สิบนิ้วพนมกราบเป็นเสียง
เตชะไพบูลย์ บ้านใกล้เรือนเคียง
ทุกความเกื้อกูล
มาพี่น้องเอาพี่สะก่อนก่อนที่เขานะฮะ
จะร้อง
พี่สะก่อน
ลำกลอนพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่ท่านไม่เที่ยงชี
รับรองว่า ไม่เปล่าไม่เปล่าไม่เปล่า
ศรัทธา
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาเรียนนะ เอาพี่ทักโอ้ยเลยยุ่งใส่โอ้ยเราเสียวะเดี๋ยวเหี่ยวอีแม่เหี่ยวเสือได้เสื้อเนาะไปปูดอน ไม่เดี๋ยวพัดลมหรอก ได้ได้ยัง ที่บนต้นอีแม่เนาะเออได้ยังถือว่าทำบุญ
ขอบคุณค่ะ สดๆเสียงปรบมือเป็นกำลังใจเลยค่ะ